สวัสดีจ้า จุมคนบักหวยมาแล้วจ้ากับสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเนาะค่ะก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะอ่าของงวดวันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะค่ะกะมื้อนี้มาช้าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาช้าดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาต่อกันเลยเนาะค่ะ แนวทางฮานอยเนาะพี่น้อง วันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ เดือนสอง สิไปย่างไวเด้อพี่น้อง <laughs> มันสิทันบ่เนาะค่ะ กล่องสั่นกล่องสั่นอ่า มันคือเป็นซี่ไก่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่เห็นนะคะ โอ้ย <laughs> ซื้อไฟมาใหม่ซื้อขาตั้งมาใหม่มันก็จั่งใดดอกพี่น้องบ่ค่อยถนัดเนาะค่ะ สามน้อยเลยเด้อพี่น้อง น้อยพิเศษก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า เด่น เอียงบ่ น้อยพิเศษเด่นเนาะค่ะ หนึ่งสอง สาม หกเก้าเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด มึกกะสิหมดอีกแหละ เด่นวิ่งรูด สาม สามกับหกเนาะค่ะ ใช่ไหม สามกับสอง ก็สิได้อ่า สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามเก้า สองหนึ่ง สองสอง เอ้ย สองหกเด้อพี่น้อง สองหกแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะ อ่า สองหกสองเก้าเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด รูดตัวใดรูดสามเด้อพี่น้อง ตัวเน้นเฮาเนาะค่ะ สอง ระวังเบิ่นเด้อพี่น้อง ระวังเบิ่นเนาะค่ะ แล้วมันสิมาตัวเก่าว่าพี่น้องหกสามเนาะค่ะ สามหนึ่งก็งามเนาะค่ะ ต่อมาน้อยปกติเนาะพี่น้อง มึกสิหมดอีกละ บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อมึกสิหมด เด่น เด่น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าหกเก้า แล้วก็สี่เนาะค่ะ อ่า เด่นวิ่งลูด เด่นวิ่งลูด หก หกกับ หกกับอ่า หกกับห้านะคะ จับวินเลยเราก็จะได้ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า หกสี่นะคะ แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ สี่เก้า อ่า สี่เก้า สี่ห้า สี่หนึ่ง หกเจ็ดอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องอ่า สำหรับผู้ใดสิรูดรูดหกเนาะค่ะ ตัวเน้น โอ้ย หกหนึ่ง หกห้าแล้วก็หกเก้าเนาะค่ะเนาะ หาก็สิเป็นหาเก่ากันไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเออประมาณนี้เนาะค่ะ สี่เก้าก็สวยเด้อพี่น้อง ต่อมา นอย วี ไอ พี เนาะค่ะ อ่า นอย วี ไอ พี เด่น เสียงเบาหรือเสียง ดังน้อนี่ นอย วี ไอ พี เด่น ศูนย์ สองสาม แล้วก็ อ่า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ เด่นวิ่งรูด สามกับสี่ อ่า สามศูนย์สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ไปแล้วเอาสามสาม อ่า สี่ก็สิเป็นอ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สอง สี่สี่เนาะค่ะ อ่า กัน สามห้า สามห้ากับสามเจ็ดเนาะค่ะ อ่าถ้าจะรูดรูดรูดสามไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ รูดสามเลยเนาะค่ะเนาะ เอาก็สิเน้นอ่า สามยังดี สามศูนย์แล้วก็ สามหนึ่งเนาะค่ะ สี่เฮาก็สิเน้นอ่า สี่สองสี่เนาะค่ะอ่า พ่อบ่ต้องหลายตัวเนาะค่ะ นี่ล่ะ สำหรับหวยลาวเนาะพี่น้องหวยลาวเดี๋ยวมื้อแลงสิลงให้เนาะค่ะ หวยลาว มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาเด้งบนล่างอีกเนาะพี่น้อง ก็สำหรับหวยลาวเนาะพี่น้องมื้ออื่นพาเด้งบนล่างอีกเนาะค่ะเนาะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งไว้มันก็สิแจ้งเตือนเนาะค่ะว่าลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมละกันเด้อพี่น้องคันผู้ใดมักคลิปเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็บ่สนับสนุนให้ผู้ใดนำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะอันนี้ลงไว้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องอ่ากับผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงละกันเนาะค่ะก็สำหรับมื้อนี้ก็ มาช้าแต่ก็มาให้เด้อพี่น้องมื้อวานบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเพราะว่ามื้อวานอยู่ข้างนอกเนาะค่ะบ่ได้ลงให้เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยฟ้าวมาลงให้ก็คือสิทันอยู่เนาะพี่น้องส่วนมากเพิ่นก็เล่นอ่าฮานอยปกติเนาะค่ะฮานอยพิเศษก็บ่ทันก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมาลงช้าเนาะค่ะเมื่อกี้ว่าสิไลฟ์สดให้มันมันจั่งทันกันเนาะค่ะมันมันหลุดเนาะค่ะเนาะเน็ตเน่า <laughs> ก็ พอแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปอ่าอัปโหลดให้เนาะค่ะเดี๋ยวบ่ทันก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้งบนล่างหวยลาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีจ้า